สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ตั้งอยู่บนหนทางแห่งความไม่ประมาท
สุขสำราญ ชมสวนงาม
ในทุกการกระทำนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง พวกเราเห็นฝนปรอยๆมาสองสามครั้งก็รู้สึกว่า ไม่มีความกังวลใช่ไหม ตกก็เปียก แต่เปียกแล้วไม่ขุ่นมัว หรือว่ามีใครคิดว่าขออย่าให้ตก ใครเห็นความคิดของตัวเองไหม เวลาที่เราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราพบว่าเรามีปัญญามากในสิ่งที่เราจะจัดการ กับสิ่งนั้น เราก็จะมี ความพร้อมในการที่จะเผชิญ โดยที่ไม่ต้องทำให้เราปรุงแต่งไปก่อน นั้นเปลี่ยนจากความอยากก็เป็นฉันทะ เป็นความรัก มีความรัก มีความปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตมันเป็นอิสระจากความทุกข์ ไม่ใช่เพราะความอยาก แต่เรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราลงมือ เราก็จะเห็นปรากฏการณ์ของความจริง ในสิ่งที่เราเฝ้าดูนั้นมากขึ้น และเพราะการที่เราเห็นตามความเป็นจริง เราจึงรู้เท่าทัน และพอเรารู้เท่าทัน ความกลัวก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะมันไม่มีการปรุงแต่ง บางทีมีความอยากแล้วมีการปรุงแต่ง ยิ่งอยากก็ยิ่งยิ่งทุกข์นะคะ วันนี้มีคำถามอยู่ส่วนหนึ่ง ก็จะเริ่มต้นตอบคำถามก่อน เผื่อว่าจะทำให้เราหมดความสงสัย จากนั้นแล้วเนี่ย ใครมีคำถามจะถามสดก็ถามได้นะคะ คนนี้ส่งอารมณ์กรรมฐานว่าขณะที่หนูทำสมาธิแล้วก็เฝ้ามองดูลมหายใจ คือเฝ้าเห็นลมหายใจเข้าออก แล้วก็รู้สึกว่าลมหายใจมันเริ่มเหมือนกับมันถี่ คำว่าถี่เนี่ยแม่ใช้คำว่าตื้น มันน้อย มันตื้น แต่อาจจะเป็นตื้นเบา ไม่ได้ตื้นถี่ ถ้าตื้นถี่เนี่ยจะเหนื่อย อย่างเงี้ยตื้นถี่ อย่างเงี้ยเหนื่อย แต่ว่าเหมือนเบา สั้นแล้วหายไป สั้นแล้วหายไป เหมือนลมหายใจของหนูหายไปเนี่ย ที่ถามว่าเหมือนลมหายใจหายไป มันไม่ถี่ แต่มันสั้นแล้วมันเบา เพราะถ้าถี่มันมันเหมือนคนแบบ เหนื่อย เหมือนคนหอบ แต่ถ้าเผื่อว่ามันเบา แล้วมันสั้นมันเหมือนเข้ามานิดเดียวพอละแล้วมันก็ เหมือนกับหายไป เหมือนหนูไม่มีลมหายใจมันคืออะไรคะมันก็คืออันเนี้ย มันคือลมหายใจที่มี ความเบาแต่มันเบาสั้น มันมันมีเบายาวเบาสั้นนะ เวลาเบายาวเนี่ยมันก็เหมือนกับ เข้าไปเบาแล้วมันก็ยาว แต่ถ้าเผื่อว่ามันเบาสั้นก็คือมันเข้าไปนิดเดียว ดูเหมือนไม่มีลมหายใจ เพราะว่ามันเบามาก ถามว่ามันคืออะไรมันก็ไม่คืออะไรมันก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็น มันเป็นธรรมชาติที่เราเริ่มสังเกตเห็นที่จริงมันมีอยู่แต่เราไม่เคยสังเกต จากนี้ไปพอเราจ้องมันอยู่อย่างชนิดที่อ่อนโยนและผ่อนคลายเราก็จะเริ่มเห็น มันมีบ่อยมากเลยไอ้เบาสั้นเนี่ยและเหมือนกับไม่มีลมหายใจในขณะนั้นเนี่ยกายก็จะเบาใจก็จะสงบ เพราะอิทธิพลของลมหายใจที่มันสั้นเบาเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อกายต่อจิตคือทำให้กายและจิตเนี่ยสงบระงับ ถามว่าเราจะดูอะไรต่อไปล่ะเพราะว่ามันเหมือนไม่มีลมหายใจ ถ้ามันยังมีความรู้อยู่ ไม่ใช่แบบไม่รู้นะถ้าไม่รู้นี่ผิดเลย ถ้ามันยังมีความรู้อยู่มันรู้ตัวอยู่ว่า มันตื้น แล้วมันหายไป เราก็ดูไอ้ความรู้เนี่ยต่อไป คืออย่าให้ความรู้หายไป เพราะว่าความรู้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่า ใครคือผู้รู้จิตคือผู้รู้เมื่อใดที่ยังดูจิตดูจิตรู้จิตต่อไป ก็คือยังเห็นผู้รู้ต่อไปอย่าทำให้ภาวะของการ เหมือนไม่รู้เรื่องอ่ะ มันเหมือน คือคนไม่รู้เรื่องเวลาทำปฏิบัติมันเหมือนมันตึงๆอื้อๆจะสงบก็ไม่ใช่ เพราะว่า มัน มัน มันเหมือนไม่รับรู้ แต่ถ้าเผื่อว่าสงบแล้วรู้ว่าสงบเนี่ย เพราะเห็นว่ามันไม่ปรุงแต่งมันจึงสงบ มันเหมือนรู้ต้นตอคือมันไม่ปรุงแต่งผลมันคือสงบแต่มันยังรู้ว่าสงบไม่ใช่สงบแบบไม่รู้ แต่พวกที่สงบอย่างไม่รู้เนี่ยมันตื้อๆมันเหมือนไม่รับรู้ มันจึงไม่ไม่เห็น ไม่เห็นที่มาที่ไป แต่เราเข้าใจต้นตอของการมาการไปเราทรง ภาวะของความรู้ต่อเนื่องสัมปชัญญะความรู้เร็วรู้รอบเนี่ยมันยังมีอยู่ เมื่อมี สัมปชัญญะคือความเห็นการ มาการไปอย่างรอบคอบเนี่ยกำลังของจิตก็จะเริ่มทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติ มั่นตั้งมั่นมากขึ้น มันอาจจะมีความคิดปรากฏขึ้นแต่ความคิดคราวนี้ไม่เกิดจากความรำคาญ เป็นความคิดที่มีความตระหนักรู้เท่าทันอยู่ไม่มีความรำคาญของจิต ความรู้อันนี้เนี่ยเราก็ยกขึ้นมาเลย วิตกะคือยกขึ้นมา วิจาระคือพิจารณาสิ่งนี้สิ่งที่มันเป็นความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันเข้าสู่กำลังของสัมมาสมาธิ เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นว่ามันมีปิติสุขหดตัวแล้วคือวิตกวิจารปิติสุขเนี่ยเป็นของที่มัน ไม่คล้องแวะอีกแล้ว หมด ความสงสัยในสิ่งที่ยกขึ้นมาเราก็จะพบว่า เราก็จะอยู่ในอารมณ์ที่มันเป็นอุเบกขาคือคือความรู้ที่ทรงไว้อยู่ด้วยปัญญา คำว่าปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่รู้แต่คำว่าปล่อยวางหมายความว่ารู้แล้วถึงต้นตอเหตุปัจจัยจึงวาง อย่างนี้เป็นต้น อาการนี้ก็เป็นอาการขั้นตอนของการปฏิบัติ มันจะเรียกว่าอะไรไม่ต้องรู้มันก็ยังได้เลย มันจะคืออะไรไม่ต้องรู้มันก็ยังได้เลยแต่ดูสภาวะที่เกิดขึ้นต่อไป ให้ดูสภาวะนั้นต่อไป การที่คนนอนฝันร้าย อันนี้คำถามนี้เขาขีดเส้นใต้ตรงฝันร้าย เป็นคำถามของคนที่อาจจะเคยฝันร้ายก็ได้นะคะเขาบอกการที่คนเรานอนฝันร้ายก็เพราะจิตขีดเส้นใต้ตรงจิตด้วย ในสภาวะที่นอนไม่สงบหรือเปล่าคะ คนที่พวกนอนฝันร้ายเนี่ยจะมีการปรุงแต่งระหว่างวันเนี่ยเยอะ คือหมายความว่าระหว่างวันน่ะจิตมันคิดนู่นคิดนี่ไม่มีระบบของการคิด แล้วกำลังของจิตก็ไม่อยู่ในกำลังที่มันเอ่อเป็นเป็นจิตที่ควรกับการงานเวลาหลับเนี่ยไอ้การปรุงแต่งที่มันอยู่ตอนกลางวันเนี่ยมันก็เอามาปรุงแต่งในเวลาที่หลับจิตมันมันยังตื่นอยู่ แล้วแต่มันจะไปปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่กังวลกับอะไรหรือว่าบางทีมันกำลังให้ความสำคัญกับอะไร หรือบางทีมันก็เหมือนเราวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าหนีอะไรแต่รู้สึกเหนื่อย อาการเนี้ยบางทีมันก็เป็นการวิ่งหนีตัวเราเองนี่แหละ เราไล่ล่าอยู่ในระหว่างลืมตาเนี่ยเยอะมาก ฉะนั้นอาการของการฝันร้ายก็มาจากหลายสาเหตุหนึ่ง จิตในระหว่างวันเนี่ยมัน เหวี่ยงโยนมากรุงรังมากสอง กินมาก ธาตุขันธ์ไม่ได้ย่อยเลยก็มีการกินมากก็ได้นะ หรือว่าก่อนนอนมันอาจจะมีการดำริอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นกังวล ก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราพบมากเลยก็คือว่าระหว่างวันเนี่ยมันมีคือจิตเนี่ยมันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาอยู่กับอะไรที่มันไม่สงบเลยอาการนี้มันก็ค้างคาอยู่มันเหมือนลูกตุ้มหยุดทีเดียวไม่ได้เวลาลูกตุ้มมันแหว่งไปแกว่งมาเราเห็นว่าพอเราหยุดเหวี่ยงมันเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดทันทีมันก็ยังมีแรงเหวี่ยงอยู่ แต่มันจะค่อยๆลดลงถ้ามัน ไม่มีใครไปกระตุ้นมันอีกนะคะ เมื่อเราทำงานคนนี้บอกสังเกตตัวเองว่าเมื่อเวลาไปพับดอกบัว สมาธิเราก็จะอยู่กับดอกบัวกับมือที่พับดอกบัว ถ้าดึงจิตมาเฝ้าสังเกตลมหายใจมือก็จะพับกลีบดอกบัวไม่ได้ ต้องตั้งจิตอยู่ตรงไหนนี่เป็นคำถามและเมื่อมีเสียงเทปธรรมะหูก็อยากฟังเทปสมาธิก็เลยกระจายเป็นสามที่ต้องวางจิตไว้ที่ไหนจึงจะถูกต้องเมื่อมีสิ่งมากระทบหลายๆทาง ไม่ว่าเธอทดลองเลย เธอลองทดลองสิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ มันจะอยู่ที่ไหนตอนแรกก็ลองอยู่กับลมหายใจแล้วดูซิมันได้ยินเสียงไหมมันก็ยังได้ยิน หรืออาจจะอยู่ที่มือกำลังพับดอกบัวเสียงยังได้ยินไหมมันก็ยังได้ยิน และถ้าถามว่าพอพับดอกบัวไปอยู่มืออยู่กับดอกบัวเนี่ยสักแป๊บหนึ่งมันกลับมาที่ลมหายใจไหมมันก็กลับ มาบางทีเราก็จะแบบดึงลมหายใจยาวสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ ไปอยู่ที่พับดอกบัวได้อีกเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันจะมีความ ชำนาญในการที่จะรับรู้ ทีละเรื่องก็จริงแต่ว่ามันจะรู้เร็วในเมื่อในขณะนั้นจิตมันควรกับการงานมากขึ้นเช่นเวลาอ่านหนังสือถ้าเราชำนาญมากขึ้นเราสั่งลมหายใจสองสามเฮือกจิตเราจะอยู่กับการอ่านหนังสือสักแป๊บหนึ่งพอร่างกายมันสึกเมื่อยล้ามันก็จะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจสักสองสามเฮือกมันก็จะกลับไปอยู่ที่หนังสือ ก็คือจะอยู่ที่ไหนก็ได้มันอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง และถ้าเผื่อมีเสียงเครื่องบินก็ได้ยินเสียงเครื่องบินแต่เสียงเครื่องบินมันไม่ทำให้เกิดความรำคาญ เสียงรถแล่นเสียงบีบแตรเสียงนกเสียง คนพูดมันได้ยินเท่านั้นแหละรวมทั้งเสียงธรรมะ แต่เสียงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เกิดความรำคาญทางจิตมันก็อยู่ที่ว่าบางทีเนี่ยเราก็กำลังพับไป เราจะสังเกตว่าขณะนั้นเนี่ย เราจะมีลมหายใจที่รู้ตัวเป็นระยะแต่ไม่ได้ตลอดทั้งหมด แสดงว่าตอนนั้นน่ะมันมีการกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานบ้างมันไปอยู่ที่มือที่ทำบ้าง และบางทีจะสังเกตว่าถ้าเราปล่อยเสียงธรรมะ ถ้าเราพอมือมันชำนาญเนี่ยมันไปของมันโดยอัตโนมัติลมหายใจเป็นแบ็กกราวด์บางทีมันจะได้ประโยคเด็ดๆเวลาที่มีเสียงธรรมะเมื่อเวลาที่จิตมันควรกับการงานเนี่ยการทำงานของจิตเนี่ยมันจะเร็วแต่ว่ามันจะแม่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าอาการของจิตที่เร็วและรอบเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากกำลังของจิตที่ควรกับการงาน แต่ถ้าเผื่อว่าเด็กบางคนไม่ได้ฝึกแล้วเป็นอย่างนี้ดูทีวีเสียบซาวเบล แล้วบางทีก็หยิบอะไรกินด้วย สังเกตเห็นไหมคะว่าเราเคยทำอย่างนั้นบางทีเราดูทีวีแล้วเราก็ฟังไปด้วยแล้วปากก็เคี้ยวไปด้วย แต่ตอนนั้นเนี่ย มันอยู่ในอาการของจิตที่ไม่ได้อยู่ในภาวะของจิตที่ควรกับการงานหรือบางคนเนี่ยอ่านหนังสือเสียบซาวเบาอ่านหลายรอบเลยอ่านไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันไม่ได้โฟกัสลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันเนื่องจากว่าเขาไม่มีกำลังของจิตด้วย บางคนก็ต้องดู ต้องดูต้องต้องสังเกตดูตัวเองบางทีนะเรากวาดนะแล้วเราก็ฟัง กวาดก็สะอาดด้วยนะฟังก็รู้เรื่องด้วย ตอนเช้าเนี่ยเห็นไหม กวาดไปแล้วฟังธรรมะเหมือนกับเวลาที่เราเคยฟังธรรมะเรื่องเดิมเนี่ยแต่ว่าคราวนี้มันลึกซึ้งกว่าเรื่องเดิม เหตุการณ์เดิมอาจารย์ท่านเดิมแต่ จิตเปลี่ยนจิตมีกำลังมากขึ้นจึงทำให้เข้าใจสิ่งที่เคยได้ยินมาแล้วลึกซึ้งมากกว่า อันนี้ก็เป็นอาการที่เราต้องทดลอง ต้องต้องเห็นมันเองถึงจะหมดสงสัยนะคะ หลังจากที่พิจารณาคนนี้กำลัง เล่าให้ฟังว่า มันเห็นอะไรในตัวเองในการ ในการเฝ้าสังเกต บอกว่าหลังจากที่พิจารณาอาหารเพล แล้วได้ใช้โทรศัพท์ติดต่อกับโลกภายนอก ขณะที่สนทนานั้นจิตได้เกิดคล้อยตามไม่อยู่ในปัจจุบันขณะ พยายามใช้วิธีปฏิบัติดึงจิตกลับมาจึงได้รู้ว่าการปฏิบัติน้อย จะดึงจิตให้อยู่ในปัจจุบันขณะนั้นยากมาก หลังจากวางสายมีอาการปวดหัวจึงมานั่งปฏิบัติทำให้อาการปวดหัวน้อยลง พรุ่งนี้จะต้องออกไปอยู่โลกภายนอกแล้วอยากให้คุณแม่ชี้ทางสว่าง ในการที่จะต่อสู้กับโลกภายนอกเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายมากจริงๆเพิ่งรู้เหรอว่ากิเลสมันเกิดขึ้นง่าย กิเลสมันมามันไป ไม่ต้องไปรังเกียจมันนักหรอกไอ้กิเลสเนี่ย แต่รู้ทันมันจะเอ๋มันบ่อยๆมาอีกแล้วไปอีกแล้วมาอีกแล้วไปอีกแล้วไม่ต้องไปรังเกียจกิเลสมากแต่ขอให้รู้ว่า เวลาที่เราเห็นกิเลสทัน ความรู้ทันในกิเลสเนี่ย มันทำให้กิเลสที่มันทันเนี่ย เป็นฐานแห่งการที่จะเห็น สภาวะหนึ่งซึ่งเราอยากได้นะแต่เราเนี่ยไม่เคยรู้ว่ามันก็อยู่ในที่เดียวกันระหว่างโพธิจิตกับไอ้อวิชชาเนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันคือเวลาที่เราเห็นกิเลสสมมุติเราเราเรียกว่ากิเลสก็คือความอยาก พอเราเห็นปุ๊บ แล้วเราก็มีความรู้สึกทันว่ามันมา แทนที่เราจะบอกว่า มันต้องไม่มา หรือว่ามันต้องไปเร็ว เราก็จะแบบขุ่นมัวซะเปล่าๆ แค่เราเห็นว่า เรารู้ทันมันมา ตอนนั้นเนี่ยค่ะ จังหวะที่เรารู้ทันมันว่ามันมาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งไปกับสิ่งที่มันมา แต่ทันว่ามันมา ในขณะนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้ในการปฏิบัติ แต่เราไม่เคยได้เลยก็คือ เราเห็นการมา ในจังหวะของการมาเราเรียกว่าการเกิด แล้วเราก็เห็นมันดับทันทีที่เราแข็งแรงในขณะที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการละจากกิเลส มันต้องได้จากการเห็นกิเลส ถูกไหม คือถ้าเราไม่เห็นกิเลสเราจะละกิเลสไม่ได้ เพราะมันไม่เห็น ที่จริงมันมาแล้วเราไม่เห็น แต่ตอนเนี้ยเราเห็น พอเราเห็นการมา แล้วเราไม่ปรุงแต่งกับมัน ไม่อึดอัดกับมัน เราก็เห็นการไปทันที เห็นการไม่เที่ยงของมันทันที การเห็นคราวนี้เป็นการเห็นด้วยจิตที่มัน เข้าไปเห็น ไม่ใช่มาจากความคิด ไม่ได้มาจากกระบวนการของสัญญา แต่เป็นกระบวนการของปัญญา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เคยได้ยินว่าคุณแม่พูดว่ามันมามันไปมันมามันไป มันก็อยู่ในหัวเราใช่ไหม แต่เราไม่เคยเห็น แต่คราวนี้เราเห็น เพราะมันมีกิเลส เราจึงเห็นว่ากิเลสเกิด แต่เพราะจิตเราควรกับการงาน จึงเห็นกิเลสดับ เพราะมีกิเลส จึงเห็นการไปของกิเลส เพราะฉะนั้นกิเลสมากิเลสไป ก็เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปห่วงว่าออกไปข้างนอก กิเลสมันจะมามากมาน้อย หน้าที่เดิมคือ รู้ให้ทัน มันมาก็เพียงแต่ จะเอ๋มาแล้ว แล้วยังไง ก็ดูมัน ไม่ต้องตามมัน ดูมัน ไม่ได้ตามมัน อย่าลงไปคลุกคลี แต่จงเป็นผู้ที่นั่งอยู่ในขอบบ่อ แล้วเห็นมันมา เห็นมันไป เห็นน้ำมันไหลผ่านไป ในกรณีอันเนี้ยต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องต่อไปอีก เจ็ดวันเนี่ยเหลือน้อย ได้เยอะหรอก เจ็ดวันเนี่ย แบบประเภทมาตั้งหลัก พอจะสบายๆ เดี๋ยวก็ออกไปเจอแบบฝึกหัดจริงแล้ว แบบฝึกหัดจริงเนี่ยแหละ เป็นอะไรที่เราต้อง ต้องอยู่กับมัน ของจริงอะอยู่ข้างนอก ไอ้ข้างในเนี่ย โถ เหมือนฮอลิเดย์ มาพักผ่อน ของจริงน่ะอยู่ข้างนอก เดี๋ยวมันจะมาเลย เปิดประตูทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจมันล่อเราทั้งนั้น เดินผ่านบาร์บีคิวกลิ่นก็มาแล้ว ก็จัดมาเซตซะอย่างดีอยู่ในโอ้โหอาละอาลามในกระทะเห็นไหมทางตา ทางจมูกกลิ่นมันหอมทางตาทางรสชาติที่มากระทบลิ้นเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยทันมันไหมเวลาที่เราไปอยู่ข้างนอกมันต้องอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปหนักใจว่ามันมากจริงๆครับโอ้โห มันอวิชชามันโชติช่วงอ่ะ มันโชติช่วงอ่ะคือหมายความว่ามันแบบลุกโชนเลย แต่อย่าลืมว่าเพราะการมีมันนะ จึงได้พ้นจากมัน คือไม่ต้องไปกลัวมัน เพราะการเห็นมัน อย่าไปบอกว่าการเห็นมันไม่ดีเพราะเห็นมันจึง รู้แจ้ง มันจะไปรู้แจ้งตอนไหนอ่ะมันตอนเห็นแหละ ใช่เปล่าล่ะ เอาใช่เปล่า เธอเห็นทันเธองกอ่ะเธอจะเลิกงกแต่ถ้าเธอไม่เห็นทันว่าเธองกเธอก็จะไปแล้วก็บอกต้องไปเพราะว่าโอ้โหลูกต้องสองใช้เยอะ เมียอีกสอง แล้ว บ้านสองหลังเมียสองคนลูกอีกสองบ้านมันจะไม่เยอะได้ยังไงไม่มันก็ไม่รู้ทันหรอกมันก็ไปมันเรื่อยๆแต่ว่าอย่างไรก็ตาม แม่อยากจะให้กำลังใจว่าแค่ได้เห็นเนี่ยก็แสดงว่า ผลจากการเฝ้าสังเกตมันได้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เอาเหอะมันจะปวดหัวหรือมันจะอะไรเธออาจจะกังวลว่าเธอกำลังจะรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องของเธอเธอกำลังจะรักษาความเธอกำลังคิดว่าเธอกำลังจะข้ามพ้นโคตรภูกำลังแบบแหมใสน้ำนิ่งตกตะกอนเห็นตะกอนชัดน้ำกับตะกอนอยู่ในที่เดียวกันแต่ว่าชัดเพราะไอ้นี่มันหย่อนหินลงไปตุ้ม น้ำมันก็กระเพื่อมอีกตะกอนมันก็ฟุ้งเธอก็กลัวเธอจะรักษาความใสเอาไว้เพราะว่าฉันทำได้แล้วเธอรักษามันไม่ได้หรอก ยัง อีกนาน มันเป็นเหตุปัจจัยเดียวกันก็คือหนึ่งมันถูกเขย่าเมื่อไหร่มันก็ฟุ้งเธอก็เพียงเห็นว่ามันฟุ้งแล้วก็ตั้งหลักใหม่ ทำจนชำนาญ ทำจนชำนาญ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เราลืมไปแล้ว ว่า มันมีหินหย่อนลงมา มันไม่กระเพื่อมแล้ว เพราะว่ามันทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติอย่างแข็งแรงได้แล้วอยู่ในตัวของมันแล้วอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อชาบอกว่าให้มันมาถก กางเกงตีลังกาให้เราดู เราก็ไม่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นอีกแล้ว เนี่ยตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่โหพอมันมามาอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะเรากำลังคิดว่าเราเนี่ยไม่มีแล้วในสองสามวันนี้มันไปเลยแต่ว่ามันอาจจะถูกสยบโดยการวางแก้วนิ่งๆก็ได้ มันเหมือนแก้ววางนิ่งๆอ่ะมันก็เริ่มตกตะกอน แต่เราอาจจะคิดว่ามันหายไปแล้วแต่จริงๆมันยังเป็นตะกอนอยู่พอมันแบบกริ้งพูดโทรศัพท์กันเขาพูดเรื่องอะไรเราก็ปรุงออกไปมันก็ฟุ้งขึ้นมาอีกก็เท่านั้นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ทันมัน ไม่ต้องกลัวมันหรอกจะอยู่ยังไงอ่ะก็อยู่แบบตามดูตามรู้ตามเห็นมันมาเออก็ดูมันมันไปเออก็รู้มัน ตามดูตามรู้ตามเห็นการมาการไปของมันเดี๋ยวก็เบื่อ เดี๋ยวก็เบื่อเบื่อในที่นี้ไม่ใช่เบื่อด้วยด้วยความ ไม่รู้เรื่องหรือเหมือนกิเลสเบื่อแบบกิเลสมันพาไปเบื่อไม่ใช่ แต่ว่ามันไม่ตื่นเต้น อาการของการไม่ตื่นเต้นเนี่ยคือหมายความว่าธุระไม่ใช่แล้วจึงไม่เข้าไปข้องแวะ เมื่อธุระไม่ใช่ไม่ข้องแวะวิราคะก็มา การไม่ไปกำหนัดต่อสิ่งเร้าก็เกิดขึ้นนิโรธะทุกข์ก็ดับปฏินิสักขะก็เหลือแต่การทำหน้าที่แล้วสลัดคืนนะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ